โอ้ยเดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว โอ้ยเดินออกมาแล้ว
โอ้โห
เดินออกมาแล้ว
เขาบอกว่าฉันจะเดินออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเต้าหู้จะพาเพื่อนๆมาทำอะไร
มาเก็บมาขุดปู
ไหนรูปู
นี่
อืมไหนเปิดชัดๆหน่อย มันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมรูปู
ไม่ต้องกลัว
ไหนอุปกรณ์หนู
นี่
ช้อนเนี่ยเหรอ โอ้ยไม่ได้นะคะ มันอยู่ลึก เนี่ยต้องใช้เสียมอันนี้ เดี๋ยวแม่พาทำ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ โอ้โห เนี่ยขุดไปแล้วรูเป็นอย่างนี้นะ โอ้โห โอ้โห เจาะใหญ่เลย โอ้โห ถอยค่ะ มันจะโดนมือ เด็กๆต้องระวังนะ
เจอแล้ว
ไหน โอ้ยมืดไปหรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นเลย ไหนเขียวไหมเพื่อนๆดูหน่อย ต้องใช้ช้อนนะคะ ไม่งั้นมันจะกัดมือ น้องเต้าหู้ใช้ช้อนเขี่ยออกมา
กลัว
เดี๋ยวแม่เขี่ยให้ดูนะ เดี๋ยวแม่เขี่ยให้ดูนะ
ไอ้มีแมลงมุมด้วย
แมงมุม
เอีย แมลงสัตว์เจ้าเล่ห์
แมงสาบเจ้าเล่ห์ไหน โอ้ย โอ้ยเจ้าปู
เจ้าปูมันบอกว่ายังไงอ่ะ
เอ้ย ฉันไม่ออกไป เจ้าปูจะมาแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้วนี่ไง โอ้ยเดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว โอ้ยเดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว
เขาบอกว่าฉันจะเดินออกมาแล้ว
นาย เอ้าหนูเอาช้อนตักใส่คูถังเลย เร็ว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 
แม่มันจะกัดมือ
มันไม่ขาด เอ้า เอาช้อนเลย มีอุปกรณ์พิเศษ
เอ๋ กลัว
เดี๋ยวแม่ทำให้ดู อึ๊บ โอ้ขึ้นมาแล้ว
กลับหลัง ไปไปหาทางอื่นต่อดูแล้ว
อืมตรงนี้อีกใช่ไหมลูกปูจริงไหม
จริง
อืมอย่างนี้ต้องจัดการ อึ๊บ ใช้พลังเยอะเลยไหม ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นี่เอง เล็กเลย
เดินออกมา แม่มันอยู่ไหนอ่ะ
แม่มันอยู่ในรูนั้นแน่ๆเลย
เราต้องขุดแม่มัน
ดูเจ้าตัวเล็กสิ
โอ๊ยเดินออกมาแล้วแม่ น่ารักจังเลยแม่นัทค่ะ แม่นัท
อันนี้คือเจ้าตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ เราต้องหาแม่มัน อ่ะเอาใส่ถังเลย ต่อไปนี้เราจะหาแม่มันให้
โอเค โอ้ โอ้โห เจอเจ้าปูตัวต่อไป เขาต้องอยู่ในบ้านนี้แน่เลย
พ่อมัน
พ่อมันเหรอ เมื่อกี้แม่มันเอาไม่ได้แล้ว คราวนี้จะมาเอาพ่อมันใช่ไหม
ไปจะมาหาพี่มัน
อืม เดี๋ยวแม่ลงมือก่อน ปุงลุง อู้ มีหินด้วย โอ้โห
แม่นัทใครเอามือแหย่เข้าไปอ่ะ
จ๋า ไม่ได้นะคะ เด็กๆอันตราย
ไม่เห็น
เดี๋ยวมือขาดเนาะ โอ้โห จะลึกเหมือนเมื่อกี้ไหมเนี่ย อุ้ย ยังไม่เจอปู แต่ว่าเราเจออะไรก่อน เจ้าด้วง
เจอ
เจ้าด้วงมาแอบอยู่ใกล้ๆรูปู ไหน ตัวเล็กๆ เดี๋ยวขุดปูต่อ
เพื่อนเพื่อนเจอตั้มเจ้าปูแล้ว
ไหน โอ้ย จริงด้วย เห็นหลังดำๆนั่นไง ถึงถ้ำของเจ้าปูแล้ว เจ้าปูนอนอยู่ตรงนี้นี่เอง ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาช้อนตักดู ตักดูเลย
กลัวเพื่อนเพื่อน
อึ๊บ กลัวเหรอ หลังมันอยู่ตรงนั้น มืดไปหรือเปล่า
แม่มัน จับ เราต้องเอาไปปล่อยนำเราเราไม่ได้กิน
จ้า จ้า เราจับให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เราไม่ได้กินเขานะ
ถ้าเรากินเขาเขาก็บอกว่ายังไงอ่ะ
โอ้ยอย่ากินฉันเลย เห็นแล้ว เห็นไหมเนี่ย เจ้าปู
เจ้าปูมันเหรอ
ออกมาแล้วจ้า เดินออกมาเลย อึบ เดินออกมาเลย
โอ้ย
โอ้ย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 จะมากัดพี่เต้าหู้หรือเปล่าโอ้ย
กัดแม่
พี่เต้าหู้ไปเอากู้ถังมา เฮ้ยเร็ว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 
พ่อมันรอก่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อืมเดี๋ยวแม่จับให้ดูนะ อึบ
จะกัดมือแม่
นี่ เห็นไหม ถ้าหงายดูข้างหน้าแบบนี้เป็นเรียบๆอย่างนี้คือตัวเมียนะเด็กๆ อันนี้คือตัวเมีย มาแล้วจ้า ลงไปแล้ว จะไปไหน
ไปจะไปปล่อย
จะเอาปูไปปล่อย คุณให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหม
Wow.
เราจะเอาไปปล่อยลงน้ำนะ อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวแม่ถือเองค่ะ อึ๊บ จะพาทุกๆคนไปปล่อยปูนะ อึ๊บอึ๊บเด็กๆลงมาคนเดียวไม่ได้นะคะอันตราย อันนี้น้องเต้าหู้รออยู่ตรงนู้น นี่ไง เจ้าปูอยู่นี่ เดี๋ยวแม่ให้เจ้าปูลงน้ำเนาะ ไปกันเลย ลงน้ำไปแล้ว บ๊ายบายเจ้าปูก่อน ไปแล้วว่ายน้ำไปแล้ว อึ๊บ ไป เพื่อนๆสนุกไหมถามเพื่อนๆสิ
เพื่อนๆสนุกไหมเราลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ให้ให้เราด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย